ก้อยขนมจีนใส่แซลม่อนดอง อืม โอ้ โหเส้น มาค่ะพี่น้อง ก้อยขนมจีนใส่แซลม่อนดองโอ้เส้น อันนี้ขนมจีนห่อหนึ่งค่ะพี่น้อง ขนมจีนอบแห้งบาวแดงแซ่บนัวห่อละสิบบาทซื้อสิบแถมหนึ่งเด้อจ้ะ อืม หอม ยั่วๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้เส้น อืม แซ่บ เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปูร้าใส่น้ำปลาน้อยหนึ่งผงนัวน้ำตาล พริกป่น อันนี้ไว้ใส่ข้าวคั่วลงไปนำมื้อนี้ แรดิช น้อยตะมุตะมิมื้อนี้ สตอ สีน้ำ ไผเฮ็ดก็ได้สีนี้ค่ะพี่น้อง ใช้น้ำปูร้าผาแซ่บ ทำจากปูนาเป็นหลักมีส่วนผสมของมันปูนาแท้นำ หอมมันปูนาอ่อนๆค่ะพี่น้อง ชะอม อ่อน ถึกฝน ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อ สาหร่าย มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกัน สาหร่ายทอด <coughs> สั่งมาโดนแล้วค่ะพี่น้อง ยังกรอบคือเก่า นัว อืม ราด ฉ่ำๆเลยค่ะพี่น้อง อืม แรดิชกรอบๆพี่น้อง รสชาติคล้ายๆหัวไชเท้า กลิ่นก็คล้ายแต่ว่า ไม่ฉุนเท่า ห่อหนึ่ง ลวกมาอันก้อยใส่แซลมอน ใส่ผักแหน่ เต็มจานค่ะพี่น้อง พอดีกิน อร่อย สบู่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดได้ไปละกะ ฝากกลับมารีวิวให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สบู่กุหลาบเมือกหอยทากเนาะค่ะพี่น้อง ฟองเยอะฟองนุ่มฟองยืด ให้เบิ่งกล่องอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ผู้ใดเป็นสิว รอยดำรอยแดงจากสิว หน้าแห้ง หน้าไม่ชุ่มชื่นค่ะพี่น้อง แนะนำเลยเด้อค่ะ ฟองนุ่มฟองเยอะ ผิวละเอียดอ่อนใช้ได้ คนท้องใช้ได้ สารสกัดจากธรรมชาติเก้าชนิด กลิ่นหอมละมุนอ่อนๆนำ อร่อย เดี๋ยวจะไปลวกเส้นมาใส่อีกค่ะพี่น้อง เอาไปกินในไลฟ์สด แซ่บเวอร์ กินหยังก็แซ่บ บ่ต้องถามว่าทำอะไรมาทำไมอ้วนจังเนาะค่ะพี่น้อง กินแซ่บนี่แหละค่ะ แนวกินมันแซ่บเนาะจ้ะ แซ่บจริงแซ่บจังตรงปกไม่จกตา เอามื้อนี้กะได้เมนูก้อยข้าวปุ้นใส่แซลมอนดองค่ะพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง กินกับสะตอแหน่ชะอม ยอดมวยกะเด็ดเอาแต่ยอดค่ะพี่น้องมากิน แล้วก็แรดิชกรอบๆ เฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่าค่ะพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า